เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนายโพนี่การกดเกอร์ตี้นะครับโอเคครับผมก็จะมาเล่น Five Nights at Freddy's นะภาคแรกอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่เข็ดนะครับอยากเล่น เล่นไงวะลืม <laughs> ไม่ได้เล่นกันนานแล้วนะครับวันนี้ก็คือ แบบไม่มีอะไรไม่มีเกมอะไรเล่นไงมาหาเกมได้เล่นอุ้ยเฮียเฮียเฮียไอ้กระจอกเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มชินแล้ว ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเมื่อก่อนนี่โอ้โหกรี๊ดวิวัฒน์วิวัฒน์นะครับ อันนี้ก็บอกไปก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เอามาเล่นผ่านนะครับแต่แบบมาเล่นเอาบรรยากาศเฉยๆครับแบบมาเล่นชิวๆครับไม่ได้กะผ่านนะ ก็เล่นให้ดูสบายๆ โอเค ไม่กะผ่านนะฮะนี่คืนแรกน่าจะมีอะไรครับแล้วดูกล้องไม่ได้ เอ้า ทำไมดูกล้องไม่ได้วะเอ้า ชิบหายแล้วกูปิดประตูทำไมเนี่ยเอ้ยมันดูกล้องไม่ได้วะ เอ้าเกิดวิบัติแล้วเดี๋ยวดูกล้องไม่ได้ เฮ้ยจริงนะเนี่ยทำไมดูกล้องไม่ได้วะ เดี๋ยว เอา อ่ะโอเคครับก็กลับมากันต่อนะเมื่อกี้กล้องมันดูไม่ได้นะเคลียร์ให้กล้องมันดูได้ละ ก็ออกเข้าใหม่ครับอันนี้ก็มาเล่นกันใหม่ เล่นใหม่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต่างกันนะครับ โอเคดูได้ละไม่มีปัญหา วางโทรศัพท์กัน โลอะไร นี่ก็ มันทำอะไรบ้างวะเฮ้ยวันๆเนี่ยนั่งดูอย่างเงี้ยน่าเบื่อ ผมรู้สึกว่าแบบมันเริ่มไม่น่ากลัวซื้อภาคใหม่มาเล่นดีไหมเนี่ยนี่ภาคหนึ่งมันไม่เท่าไหร่วะต้องภาคประมาณภาค3ภาค4อะไม่สุดยอดสุดตีนแน่นอนอะ โอเคครับก็นั่งสายเมาส์กันไปดีกว่า น่าเบื่อจริง ก็มานั่งพูดกันดีกว่า <laughs> นั่งพูดบรรยายกันในเกมกันแหละ ทำไปฟีฟ่าเลยนั่งบรรยาย ก็ไม่ได้เล่นกันนานนะ มาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนบ้างเนี่ยมันไม่มีอะไรอัปเดตนี่หว่า ก็มีโปสเตอร์เหมือนเดิมนะครับ3ตัวโง่ๆอยู่ครบไม่ต้องไปดูอะไรมากก็มันอยู่ครบ ผมว่ามันเริ่มน่าเบื่อเมื่อไหร่จะแบบมีช็อตเด็ดมานะ แต่ถ้าผ่านก็ดีใจนะครับแต่มันยังไงอะผมไม่อยากผ่านเนี่ยคือว่าเอาบรรยากาศเฉยๆนะนี่เที่ยงคืนเลย แบตแม่งใช้ไป 10% แล้วไวชิบหาย นี่ครับตัวดีเลยพัดลมเนี่ยดูดไฟ เห็นไหม89แล้วพัดลมนี่ตัวดีเลยดูดไฟแน่นอนครับผมว่าแบบทนร้อนๆดีกว่าไหมเอาพัดลมปิดพัดลมทิ้งโยนทิ้งเลยก็ได้ ตีหนึ่งละ ร้อนในนี่เจ็บว่ะทรมานแล้วเป็นร้อนในตรงลิ้นด้วย <laughs> กินข้าวก็ลำบากพูดก็ยังลำบากอย่างนั้นเนี่ยถ้าพูดไม่ค่อยชัดก็อย่าว่ากันนะแม่งเจ็บชิบหาย โอ้เดี๋ยว <laughs> น้ำดีกว่า <coughs> นั่งรอไปแม่ง โอ้น้ำร้อนในน้ำเดือดร้อนใน อยู่กันครบคืนแรกไม่มีอะไรหรอก มั้งนะ ปรับ เกมนี้เขาไม่ค่อยเล่นกันครับส่วนใหญ่เขาไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้วผมมาย้อนวัยย้อนวัยทุยย้อนยุคย้อนวัยเหมือนกูแก่เลยหาย นี่ก็เป็น part ที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ไม่ต้องนับ part ได้มั้งเนี่ยแม่ง จะเรียกว่า part เลยครับตอนนี้มาเล่นเฉยๆก็คือเกมมันไม่มีแต่จะเล่นแล้วครับลองมาเล่นเฟรดดี้กันบ้างดีกว่าทำไมผมไม่รู้สึกกลัววะนี่ก็เวลาประมาณ 6:30 นะครับ <laughs> กูเป็นไรปะเนี่ย นั่งส่องกล้องมาดีกว่านะฮะ ห้องก็ยังเหมือนเดิมครับเอ้ย เริ่มใจเต้นละ <laughs> เดี๋ยว เริ่มน่ากลัวแล้วแหละ ผมว่าเราทำให้เกมมันไม่น่ากลัวเว้ย ก็ต้องมานั่งร้องเพลงกันดีกว่าไหม <laughs> มานั่งร้องเพลง <laughs> มึงว่าขนาดนั้นเลยมานั่งร้องเพลงกันนะฮะร้องเพลงกันเดี๋ยวไม่มีเพลงจะร้อง โอ้แบตแม่งลดเร็วเหลือเกิน โอเค ถ้าเกมนี้มันเดินได้น่าจะมันนะฮะ เดินมามันวิ่งมาโผล่ใส่หน้าแม่งทุบสักทีดิแบบกระเด็นกระต่อยตุ้มตั้มตุ้มตั้มอุ้มมัน เห็นเขาบอกว่าภาค5มันเดินได้ไม่ใช่เหรอน่าเล่นด้วย มีภาคแรก โคตรน่าเบื่อบอกเลยนะภาคแรกน่าเบื่อมาก ไม่มีอะไรท้าทายเลย ยัง พยายามอย่ากรี๊ดนะ <laughs> เดี๋ยวคนข้างนอกก็แตกตื่นนะว่าผมนั่งเล่นนะตอนนี้มันเป็นเวลาที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบมาเล่นกันครับ 6:30เขานั่งเล่นกันนะวะแถวบ้านผมมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านไง ก็มีสนามเด็กเล่นมีอะไรไหม กรี๊ดดังเขาแม่งมองหาว่าเป็นอะไรอีก <laughs> ไอ้คนนี้เด็กคนนี้แปลกๆประสาทเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เต็มบาทหรือยังไงหรือว่าเต็มจนล้นอะไรพวกนี้ <laughs> เอาไปแล้วตัวนึงใครวะหมาเหรอเฮ้ยกระจอกกลัวอะไรก็แค่จะเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะ แหมสบายดีหรือเปล่า โอเค ที่เดิม โอ้โห แหมกลัวไม่เห็นเหรอครับ แหมเอาไงดี ฮัลโหล เราต้องผ่านค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะฮะ ผ่านยังไงดีวะ คืนแรกแม่งก็ คนอื่นเขาสำหรับคนอื่นเขาว่าน่าจะว่าง่ายกันนะครับแต่ผมแม่ง ยากนะเล่นไม่เป็น <laughs> เขาแม่งเล่นกันอู่ผ่านไปคืนสุดท้ายกันทำกันได้ไงจิตใจทำด้วยอะไรกันไม่คิดจะตกใจหวาดกลัวกันบ้างเหรอ เนี่ยแม่งไปแล้วเนี่ย โอ้ my fucker โอ้ตี 3แล้ว ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ที่ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป ในคืนที่ลมจางกลบเกลื่อนความกลัวนะฮะ <laughs> ร้องเพลงกันดีกว่าฮะแต่คนอื่นคนผู้ชมเขาอาจจะน่ากลัวกับผม ให้หายหลอนนะครับผมแม่งหลอนคนเดียวเลยไม่หาย เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าแม่งมาใกล้แล้วแน่นอนเลยเนี่ย มีความรู้สึกครับมอนสัมผัสได้นี่แหมมาเป็นพี่เจน โอ้คัน <laughs> บอกทำไม นะฮะ พัดลม ผมเห็นแล้วแม่งมันหงุดหงิดนะนี่ เปลืองพลังงานมาก ผมไม่รู้ว่ามันพัดลมมันเกี่ยวหรือเปล่ากับพลังงานนะครับเพีย60แล้วแหละนี่ก็ไวไป นะฮะไอ้ตี 4แล้วเว้ยโว้ตี 4 <coughs> นั่งลุ้นนะฮะ ถ้าผ่านก็ใช้ได้ครับ ทำไมผมไม่รู้สึกกลัววะ หรือว่ามันชินแล้ว ผมก็ไปนั่งดูคลิปของคนอื่นเข้ามาหรือว่าชินแล้ววะ มันเล่นเองมันเริ่มไม่ค่อยกลัวเหมือนตอนแรกๆครับ เมื่อก่อนนี่โอ้กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกันเลยทีเดียวนะฮะ เป็น acting ครับ จริงๆผมไม่กลัวจริงหรอกนะ มันเป็น acting นะผมพูดเล่นนะอย่าไปเชื่อเลย <laughs> กลัวนะไม่ใช่ว่าไม่กลัว กลัวกลัวมาก ผมเป็นคนแบบโอ้โหกลัวเล่นเกมผีไม่ค่อยกล้าเล่นนะ เมื่อก่อนนี่โอ้โห อะไรวะ ปิดไฟปุ๊บนี่รีบวิ่ง เข้าใจนะครับแบบบ้านเป็นชั้น2ชั้น3อย่างเงี้ย แล้วปิดไฟวิ่งขึ้นบันไดแล้วโหเหมือนมีอะไรตามหลังผมมีความรู้สึกอย่างเงี้ยครับ คือไม่รู้เป็นไรนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นแบบผมหรือเปล่า ผมแม่งเป็นนะแล้วเอ้ยเหี้ย อะ <laughs> กำลังนั่งเล่า <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อะไรเนี่ย ไม่ได้เตรียมกันนะเนี่ย ไม่ได้เตรียมเลยกำลังเล่าประวัติชีวิตผมแม่งมาได้ไงวะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ตกใจมากแค่พูดว่าไอ้เฮ่นะฮะ พอเลิกเล่น <laughs> เรื่องบรรยากาศแล้วนะฮะ เชี่ยน่ากลัวว่ะแล้วฟ็อกซี่แม่งมาจากไหนวะแม่งมัวแต่พูดกันพูดบ่นกันแม่งมาแบบว้าบจบเลย ดีนะแม่งไม่พุ่งใส่หน้าจอวะแม่งมาข้างๆครับ แล้วก็มานั่งเล่าต่อถึงไหนละเวลานอนนะผมแม่งก็จะเอาหมอนข้างกั้นตัวไว้แบบมันรู้สึกปลอดภัยครับ ไม่รู้เขาคิดเหมือนผมอะคนอื่นคิดเหมือนผมเปล่าไม่รู้นะแต่ผมคิดครับแล้วก็ผมผ้าห่มปิดขาไว้ปิดเท้าไว้ครับถ้าเท้าโผล่ข้างนอกไม่ปลอดภัยครับ <laughs> เป็นไรเนี่ยแม่งเนี่ยจิตวิทยาคิดไปเองหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับโอเคนะถ้า ท่านผู้ชมเนี่ยชอบ กัน มันมาเล่นหรือมันมาบ่นให้ฟังวะน่าจะทั้งสองอย่างแล้วกันนะว่าการเล่นการบ่นนะครับว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับโอ้แหมออกเสียงหื่นๆละ ทีนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Say goodbye.